ความเป็นมาของโปรเจกต์ซึ่งทางผู้จัดทำได้เล็งเห็นความสำคัญนี้ และทางแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้การจัดการเรียนการสอนอยู่ในระดับชั้น ปวช และ ปวส อยู่แล้ว ซึ่งเป็นสื่อการเรียนการสอนทางผู้จัดทำจึงจัดโครงงานชุดฝึก PLC ขึ้นมาเพื่อใช้เป็นสื่อที่ใช้ในการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนนักศึกษา ทั้งในระดับชั้นประกาศนียบัตร ปวช และ ปวส และผู้ที่สนใจได้ใช้ประโยชน์และในทางการศึกษา พัฒนาต่อยอดความรู้เพื่อนำไปใช้และก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในอนาคต วัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อใช้เป็นสื่อสำหรับการเรียนการสอนให้กับแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ และเพื่อประเมินความรู้ความเข้าใจและความพึงพอใจต่อชุดฝึก PLC สาม เพื่อให้ผู้เรียนและผู้ที่ต้องการศึกษาศึกษาหาความรู้ได้ สี่ เพื่อศึกษาการควบคุมกระบวนการด้วย PLC ขนาดเล็ก ห้า เพื่อเพิ่มทักษะการเขียนโปรแกรมของ PLC ซึ่ง PLC ที่เราใช้เป็นยี่ห้อของ Mitsubishi รุ่น เอฟ เอ็กซ์ หนึ่ง เอส หนึ่งสี่ เอ็ม อาร์ กระบวนการทำงานของ PLC เราจะป้อนไฟ สองร้อยยี่สิบ เอ ซี เข้าไปที่หม้อแปลงเพื่อแปลงเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ กระบวนการทำงานของ PLC ชุดฝึก PLC เราจะป้อนคำสั่งโปรแกรมเข้าที่พอร์ตของ PLC ซึ่งคำสั่งที่เราใช้เราจะเขียนด้วยโปรแกรม จี เอ็กซ์ Work ทู ต่อไปเรามาดูกระบวนการทำงานของชุดฝึก PLC กันนะครับ ซึ่งเราจะเซตคำสั่งไว้ที่ PLC ให้มอเตอร์หมุนจำนวน ห้ารอบ โดยมีเซ็นเซอร์ออปโตหรือเซ็นเซอร์แสง เป็นตัวนับ และให้แสดงสถานะที่ เซเว่น segment มาดูกันเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูกระบวนการทำงานของชุดฝึก PLC พี้นฐานกันนะครับ หลังจากที่เราป้อนคำสั่งไปที่ PLC แล้ว คำสั่งจะนับให้มอเตอร์หมุนจำนวน ห้ารอบโดยใช้เซ็นเซอร์ เป็นตัวนับ ซึ่งเซ็นเซอร์ชื่อเซ็นเซอร์ opto หรือเซ็นเซอร์แสง เป็นตัวนับรอบ และแสดงผลที่ เซเว่น segment จำนวน ห้า ครั้ง หลังจากครบแล้ว คำสั่งจะรีเซ็ต เป็นศูนย์
นี่ก็คือหน้าตาของโปรแกรมที่เขียนโค้ดคำสั่ง PLC นะคะ บรรทัดแรก ก็จะเป็นนับค่าจาก เอ็กซ์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ส่งไปเก็บที่ ซี ศูนย์ นะคะ บรรทัดที่ ห้า จะเป็นแปลงค่าที่เก็บอยู่ใน ซี ศูนย์ เป็น binary และส่งไปที่ output วาย ศูนย์ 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 บรรทัดที่ สิบเอ็ด เมื่อรับค่าจาก เอ็กซ์ ศูนย์ ส่งไปที่ เอ็ม หนึ่ง เมื่อ เอ็ม หนึ่ง ทำงาน เอ็ม สอง จะส่งค่ากลับให้ตัวเอง ทำให้ เอ็ม สอง ทำงานค้าง บรรทัดที่ สิบเก้า นับค่าจากเซ็นเซอร์ส่งไปที่ ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง จะทำงานเมื่อมีค่าที่เก็บเท่ากับ ห้า บรรทัดที่ ยี่สิบสี่ รีเซ็ตค่าที่เก็บอยู่ใน ซี ศูนย์ ซี หนึ่ง และสถานะการทำงานของ เอ็ม สอง เมื่อ เอ็ม สอง ส่งค่าออกไปที่ output วาย สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ เมื่อ เอ็ม สาม ทำงาน เอ็ม สี่ ก็จะทำ